บายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับซ่องเจ้เพาคำเข้าใหญ่อีกเช่นเก่าเช่นเคย จากการห่างหายกันไปโดนเติมเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เจ้เพาก็สิมาแย่แมงกาบกี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่า แย่แบบใดไปเบิ่งอุปกรณ์การแย่ของเฮาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เอาคันจองเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแย่แบบว่าสวิงมันบ่มีเด้ก็ต้องเอาคันจอง อันนี้ก็คือ มงกระทั่งเฮาสิใส่แมงกับกี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือต้นม่วงที่เฮาสิแย่เอาแมงกับกี่ บ้านเจเผาเอิ้นแมงกับกี่บ้านอื่น
แมงสาบ
เอิ้นแมงสร้าง ตามท้องถิ่นบ้านอื่นเอิ้นก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะไปแย่กันได้เลย ตอนนี้เฮากำลังแย่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอากระจอกไปเลย ฟ้าบินบินบิน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ที่แย่ก็ประมาณนี้ ใบมันจะแก่แล้วมันจะไปเมื่อไอ้น้องพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งกันได้เลย เอาลงลงพี่ นี่แหละตัวที่ยังค้างอยู่ก็ได้อยู่ เอาทาง มันบ่มีแม่ก็กี่มันยังบ่มากิน ตัวนี้มันบกกัดมันยังบ่มากินเลยนี่
ใบกำลังปลงไหม
ใบกำลังปรุงใหม่มันยังบ่มาเลยพ่อแม่พี่น้อง ใส่คันห่ม คนลาวเอิ้นคันจ้อง อ้าวโว้วโว้วโว้ว
ป้าลายอะไรแต่บริถึกจ่องจากโต
หลายหลายแต่บ่ถึกจ้อง นี่ก็
มาสวายบินไปเบิดเลย
นี่ไปหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้จะโตกวะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่
มีแต่ใบได้บ่ละลาย ตอนนี้เขากำลังสิไปหน้าอีกเจ้าหนึ่งน้องพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือไม้ทวนของเขา แบกสิไปแย่ ข้ามไปอีกหน้าฝั่งหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งแย่หน้าเจเผามันหมดเลยแต่บ่ได้ ตอนนี้เขาก็สิไป แย่อยู่พุ่นเลยไปซ้ำกัน ตอนนี้เขาก็มาหอด จุดเป่าไม้แล้วพี่น้องเนาะหอดกกม่วงอีกเลยแต่ว่าใบมันแก่หมดแล้วมันแม่งกับกี่มันก็อย่าไปหมดเลยเขาสิแย่ลองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ แย่ไป ลองเบิ่ง บ่อยากมีไปได้เนาะพ่อแม่พี่น้องแย่ก็เซเวเซเว โอ้มีอยู่นะ ถึงสิแก่ก็มีเด้อนี่
มันยัง
แย่ก็ซ่อนเข้าไป
บินไปเบิดแล้ว
โอ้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 อย่าความนะ ลงมาก่อนลงมาก่อนสิครับ มาเบิ่งว่าได้อยู่บ่ โอ้ก็พอได้อยู่
ได้อยู่เด้อคันว่าก็ดี
ว่าก็เอาไปมองออกนี่อีกแล้ว กระทั่งแล้วเขาก็สิแย่อีกรอบสอง วิธีแย่ของ เขาก็ สูบขึ้นไปเลยเนาะพ่อพี่เนาะ สูบแค่เอาใบม่วงมันถือมันก็ตกใส่มาขั้นโฮมนี่แหละ ใส่ขั้นเจาะ วิธีชาวบ้านโนนผูกก็สิ ใส่วิธีนี่แหละแย่ เพราะว่าบ่มี อันนะ บ่มีสวิงเขาก็ต้อง มีไอเดีย เพราะว่ามันจะสิบ่บินเวลามัน
ความลงนั้น
ว้าคูไปหมดเลย มีลายอยู่ มันบอกเขาคันโฮม บินเหนียวเหนียวอ๋อ นักนัก นักไอ้บ่ได้นักได้กับปีก ก็มาสองคน ตอนนี้ให้น้องสาวแย่น้องบางฮะ ตอนนี้กำลังแย่บางตัวเล็กเป็นคนแย่ เจ๊เพาขับเขาใหญ่กับเมื่อยให้น้องสาวแย่ มาอีกกุกมองตัวนี้ มีบ่อยากลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใบมันก็แก่หมดเลยได้ก็บ่ค่อยลายไปได้ บินอยู่ตือตือตือ มันก็อยากไปหมดเลยใบมันแก่พูดมันกินจนเหียนพูใบจนมันเหียนจนมันเลือดตะกลาง มันก็สิประมาณนี้ใหม่กับคนก็แบบว่าใหม่กันใหญ่กว่าคนขัดจองกันใหญ่คนแย่ก็จนบ่ไหวเมื่อยแห้ง โอ้โห ก็ได้อยู่เด้อประมาณ10ไปโต ตัวเขาแย่ได้ก็สิประมาณนี้ มาหดจุดซีซ่าไปเนาะผมไอพี่น้องกกสุดท้ายมีแมงกะปีหลายหลายไปกับกำกำกันอยู่มันเก็ตจะไปเหีย มันกินจะไปเหีย มาแย่กันเลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิบินสำไร หลายขนาด เอามันคือบ่อยากลง หลายหลาย โอ้ หลายดิ
มันใช่เห็นเด้มันเลยบางแน่ในหนึ่งมันก็คู่บินไปบ่เลย
โอ้โหหลายดิโหสิมาจากไหนนี่แต่สองกันอี
อืม
ความมาได้
ความ
เสียดาย เสียดายจัง ลงมาเบิ่งเอาลงมาเบิ่งผลงาน ผลงาน
นี่
ได้หลายแท้ๆได้หลายแท้ๆงวดนี้ป้าวเบิ่งดูอยู่เทิงเป็นกำๆก็อยู่ หลาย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 เอาใส่มาเอาใส่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่คือแมงกะพีน เป็นปุ่ม เพราะว่ามันกินนี่ใบอ่อนมันกำลังกินใบอ่อนของใบม่วงนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สลันลงใส่ขันจอง สาเหตุ ที่เขาเอาขันจองใหญ่ก็คือบอกว่าให้มันตกลงมาใส่ขันจองมันสิได้ปะไตไป
ป้า
มันสวยเลยเจ๊พาตื่นสวยมา แหมก็เลยอยากบินไปหมด พอก่อน ไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย มาหอดเฮือนแล้วแย่ได้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณได้ถ้วยหนึ่งตัวนี้เรากำลัง เสิร์ฟขึ้นมาแต่น้ำในที่เผาก็สิเป็นลัง น้ำแล้วก็สิคั่ว กินข้าวเช้าแซ่บๆผลงานวันนี้ ตอนนี้เรากำลังคั่วเนาะพ่อแม่พี่น้องได้หม้อหนึ่ง
ได้ใช่ไหมเขาน้อยเลยนะ
ได้หลายเติบ คั่วกิน
เขามันบริมาเขาเฮ้ย
ตอนเช้า
แต่ก็เสร็จจะเป็นหนึ่งไม้กันเนี่ย
มาไหมหนึ่งไหม
บริมีหน้าหกสิบบ่ได้
<laughs> มีน้ำกูขี้คานหายได้บ้า
การบ่มีเขาจังเม็ดนี่แกบ่ได้กิน
กูก็ไปเบิ่งเขาเย็นเลยเนาะ
ยังคะแนนไม่กิน
เอาก็คั่วเครื่องหม้อกระทะโคโลคิงของเฮา แมงกับกี้ แหย่มาแล้วแล้วเฮาก็คั่ว
เบิ่งให้ก็บ่เบิ่ง
อีกท้องทีหนึ่งเอิ้นว่าแมงวังสร้างแต่สำหรับบ้านโนนกูเอิ้นว่าแมงกับกี้
ออกมาหาบ่ได้เป็นเมิดได้เผา เบิ่งฟ้า บ่ก็ให้สิบอก
นี่ หน้าตาน่ากินจังเลยตอนนี้เขากำลังคั่ว
คือมันสอนเนาะ
โว้ยอันนี้กรอบบ่พ่อบ่
เอาสอนมากรอบ
กินอีหยังมันอีกเก่ากรอบแต่ยังบ่ได้
เหลือแต่โวกิโวโว
กระยำเลย
เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วกินกะสิดังกบเก็บกบเก็บกบเก็บประมาณนี้เอากินกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่เบิ่งเขาก็สิเอาใส่ไว้สิเด้อ เอาใส่มันฮ้อน
ครับพ่อแม่พี่น้อง
มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
สาวๆตอนนี้กำลังกินเมงกับกี้อยู่
นี่เขาก็สิเฮ็ด
โอ้เสียงน้องกรอบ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  เสียบขนาด นี่คือแมงกาบกี้
มันสิตากูขาบเยอะ
อีกอย่างหนึ่งว่าแมงงวงช้างสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้
แมงงวงช้าง
อ
แมงงวงช้าง
มันงงเสือ
แมงสางน้อย
สำนีก่อนเจ๊เพาสิกินข้าวเลย
มันก็สามมันกันใหญ่กว่านี้มันเลย
มาหัวนี้ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กำลังกินเลยแล้วหกเขามันยังจะเข้มเลย
เจ้เพาคำเข้าใหญ่ เมื่อเขาเอาแก้วหิวเขา